โซเชียลแห่ย้อนโพสต์แสตมป์อภิวัชร์ลบประโยคสำคัญครบรอบ สิบแปด ปีถึงภรรยา จากประเด็นร้อนของนักร้องแสตมป์อภิวัชร์ที่ออกมาเปิดใจหมดเปลือกบนเวทีคอนเสิร์ตหลังตนเองหายไป สอง ปี เหตุภรรยาโดนคุกคาม ต่อสู้บนชั้นศาลจนชนะ ซึ่งบางช่วงบางตอนที่แสตมป์ได้พูดถึงนั่นก็คือ เคยโทรศัพท์พูดกับวงดนตรีถึงคู่กรณี ที่วงดนตรีที่ถูกลากมาเอี่ยวดราม่านี้คือวง Tilly Bird ได้ออกมาแถลงการว่าตนได้รับข้อมูลจากสองฝ่ายไม่ตรงกัน และคดีที่ฟ้องร้องกันอยู่ เป็นคดีชู้สาว ไม่ใช่คุกคาม ทางโลกโซเชียลได้ย้อนกลับไปดูเรื่องราวความรักของนิวและแสตมป์พบว่า ข้อความที่แสตมป์เคยโพสต์ถึงภรรยาในวันครบรอบความรัก สิบแปด ปี บางส่วนหายไปในประโยคที่ว่า ขอโทษจริงๆที่ใช้ช่วงเวลาหนึ่ง เราเคยทำให้นิวมีความทรงจำที่เลวร้าย เราขอใช้เวลาที่เหลือในชีวิต ไม่ว่าจะอีกกี่ปี ทดแทนมันนะ ปัจจุบันเหลือเพียงข้อความดังนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันหก ถึง สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ก็ สิบแปด ปีเต็มแล้วที่เรามีนิวอยู่ข้างๆ ขอบคุณที่ตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมา ไม่มีแม้แต่วันเดียวที่นิวปล่อยมือไปจากเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่จุดไหนของชีวิต ในวันที่สว่างที่สุด ขอบคุณที่นิวทุ่มเท ซื่อตรง เสียสละทุกๆอย่างในชีวิต support ให้เราได้ทำสิ่งที่เราชอบจนสุดทาง โดยไม่นึกถึงตัวเองเลยแม้แต่น้อย ในวันที่มืดมิดที่สุดวันที่เราหลงทาง หลงผิดจนกลายเป็นคนที่เลวร้าย ขอบคุณที่ใช้ความรักความอดทนมหาศาลเกินมนุษย์ ค่อยๆดึงเรากลับมาสู่ทางที่ถูกที่ควร จนเราได้เห็นแสงสว่างอีกครั้ง แล้วเห็นว่าชีวิตมันสวยงามขนาดไหนที่มีนิวอยู่ในวันที่ปกติที่สุด ขอบคุณนิว คุณพ่อออส คุณแม่สา ที่ทำให้ผมเข้าใจคำว่าครอบครัว ขอบคุณที่รักแม่ของผม ดูแลแม่ของผมดีเสียยิ่งกว่าที่ผมเคยดูแล ทำให้เห็นคำว่าความรักที่ผมเคยเขียนไว้ในเพลง ไม่มีความหมายเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ครอบครัว ศรีวัฒน์มอบให้กับผม ขอบคุณจริงๆนะเธอ New and Stamp สิบแปด ปี Counting you're the best and I love you my queen แต่เมื่อไล่ดูคอมเมนต์ที่แสตมป์ไล่ตอบคนสนิทที่เข้ามาให้กำลังใจและอวยพร อาทิ ผมมันเลวร้าย นิวน่ารักที่สุด ถ้าไม่ได้พี่พวกผมแย่แน่ๆ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างนิวมาเสมอ ขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมา ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนิว ในวันที่เลวร้ายนะ เป็นต้น ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ